สวัสดีค่ะพี่น้อง รอดตายแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกมากเมื่อคืนนี่เบิดคืนเนาะ เมื่อวานนี่ยังเหี่ยว จนใบสีใหม่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง แดดเมื่อวานแดดติดต่อกันหลายมื้อเบิ่ง จนสีใบใหม่พี่น้อง เมื่อคืนฝนตกให้โอ้ดีใจแฮง บักทั่ว คือเฮาหดซุมื้อพี่น้องแต่ว่าให้ มันบ่ซุ่มนี่บักทั่วก็กำลังหมากจ้ะ ถั่วฝักยาวไหลข้างเด้อพี่น้อง ความยาว สี่สิบถึงสี่สิบห้าเซนติเมตรเด้อพี่น้องเด้อนี่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งตอนที่เขาออกแบบพืบเนาะนี่ พี่น้องเบิ่งมีแต่ดอกทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นนี้เจ็ดเดือนแล้วพี่น้อง <laughs> ยังเป็นหน่วยให้กินอยู่ นี่เจ็ดเดือนแล้วเด้จ้ะ ปลูกมาได้เจ็ดเดือนแล้ว กำลังเริ่มเป็นหน่วยจ้าพี่น้องนี่หนึ่ง นี่ค่ะ เริ่มลิ้นมาอีกแล้วฝนจ้าพี่น้อง มีแห้งเด้ของกับมีแห้ง หดบ่ไหวจ้ะเบิงขนาดแค่หนึ่งงานกลัวๆได้พี่น้องเลยเขายังหดบ่ไหวเลยจ้ะ ความแรงเนาะ นี่ พริกกระจนเหลืองแล้วพี่น้องจ้ะ เขามาเก็บบักพริกไปตำแจ่ว ก็เลยถ่ายให้พี่น้องป้องปายเบิ่ง ฝนก็กำลังสิตกมาอีกค่ะ เก็บพริกก่อน ก่อนฝนสิไล่ เหี่ยวเบิดเนาะ โชคดีที่ฝนตกมาให้ เก็บบักพริกไปตำแจ่วก่อนพี่น้อง อยากหยังก็เขามาเก็บในสวนเฮานี่แหละค่ะ นี่ เหลืองเบิดเลย นี่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งปลาบักเขือฮะ เหลืองเบิดเลยจ้ะพี่น้องเบิ่ง หดบ่ไหว มันมันแดดคักโพด เนี่ยพี่น้องมาเบิ่งดู ขนาดฝนตกใส่ยังบ่ทันคืนเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งความความอ่าแดดของเขาจ้ะ ขนาดฝนตกใส่ยังบ่คืน บ่ทันคืนอยู่ค่ะ แห้งเบิดเลย นี่ค่ะหน่วยบักถั่ว สิมีบุญบ้านเนาะ บักพริกนี่มื้อนี้สิบ่เก็บส่งตลาด มื้อนี้สิเก็บไปบุญจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ หน่วยเป็นหน่วยแต่ว่าหักหล่นจ้ะ มันร้อนหลาย บักหุ่งหล่นเบิดเลยค่ะ บักหุ่งหล่น กำลังเป็นหน่วยแต่ว่าหล่นเบิด ความแดดร้อนเนาะ กำลังหน่วยจ้ะนี่เบิ่ง เป็นดอกก็หล่นค่ะ เพราะว่ามันแดดเนาะ ดูแลก็ ยากอยู่ล่ะค่ะ เพราะว่ามัน มันแล้งคักหลาย แต่ว่าก็งามอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง เทิงโพนเนาะ อันนี้คือโพนบักหุ่งโพนบักพริกจ้ะแต่ปลูกบักถั่วลงใส่นำ ถั่วเราปลูกง่ายจ้ะ เหน็บไว้ไสก็ได้กินเนาะ นี่เหน็บไว้ในเหง้าบักพริกก็ได้กินเลยค่ะ เนี่ยอยู่ตามเหง้าบักพริกมีเบิดจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ บักถั่วเรา โอ้ยฝนมาอีกแล้วจ้าพี่น้อง ฝนมาอีกแล้วสิได้หนีฝนแล้วค่ะ หนีฝนก่อนจ้าพี่น้อง